สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เรา สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋าสนิกเกอร์นะคะ ที่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดนะแล้วเราก็ไม่ได้เอามารีวิวนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็จะพบกับช่อง my dewey นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็ จะได้มาทำคลิปใหม่ๆให้กันทุกวันค่ะ ตอนนี้เราถือกล้องมือเดียวนะคะทุกคนก็อาจจะ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดซิปกันค่ะทุกคนนี้ ก็คืออันนี้นะคะ เราไปซื้อมาจากร้าน ดี ไอ วาย นะคะ เดี๋ยวขอเปิดซิปกันนะคะทุกคนนี่ เปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันว่าเราใส่อะไรกันไว้บ้างเนี่ย มารีวิวกันเลยค่ะ สำหรับกระเป๋าซิมเกอร์นี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หลักร้อยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นสีสิบสองสีนะคะที่เราซื้อไว้เนาะ แล้วส่วน แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไส้ดินสอ ศูนย์จุดห้า นะคะนี่ มีมือเดียวก็ใช้มือเดียวนะคะทุกคน คือยากมากนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นปากกาน้ำเงินด้ามสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีปากกาแดงสีสีม่วงค่ะแดง อันนี้ก็จะเป็นลิควิดนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นปาก อันนี้ก็จะเป็นดินสอกดนะคะ ที่พกไว้หนึ่งด้ามค่ะ นี่ก็จะที่จริงอันนี้นะคะ เราซื้อมาแค่หนึ่งชั้นนะคะ ไม่ได้สองเพราะว่าจะ แล้วส่วนอันอันนี้ค่ะ ก็เปิดมาได้เหมือนกันเนาะนี่ อันอันนี้ก็จะเป็นไม้บรรทัดนะคะอุ้ยไม้บรรทัดลืมใส่นะอ๋ออ๋อไม่เป็นไรนี่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลากันกันไปนะคะลายน่ารักมากก็ สาก็สามารถไปตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักกันทุกคนนะคะ